สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกนะครับ ที่นัทได้เล่นไปใน Diablo สี่ Season สี่ นะครับ Loot Reborn นะครับ เรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกใหม่ๆนะครับ ดูเหมือนกับซีซั่นนี้นะครับจะไม่มีอะไรไม่ว่าจะไม่มี Borrow Power ไม่มีธีมนะครับ แต่ความรู้สึกในการเล่นรู้สึกได้ว่าคำที่ Developer นะครับพูดว่าเนี่ยตัวเกม Diablo สี่ เนี่ยเปิดตัวเร็วไป หนึ่ง ปี ไม่เกินจริงเลยครับ เพราะว่านะตอนนี้นะครับถึงแม้ว่านัทจะไม่ได้เล่นซีซั่นสามนะครับต้องบอกได้คำเดียวว่าซีซั่นสี่รู้สึกว่ามันสนุกอย่างบอกไม่ถูก มันเหมือนกับการเก็บเลเวลก่อนแล้วกัน มันเหมือนกับว่าเราไม่ถูกจำกัดว่าเฮ้ยเราต้องทำนู่นทำนี่นะครับ คือเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเลเวลอะไรก็ได้ การเก็บเลเวลคือเป็นการที่ตีมอนแล้วเก็บเลเวลจริง ๆ เลย ไม่ไม่ไม่แทบแทบเรียกได้ว่าไม่ล็อกคอนเทนต์เลยนะครับ คือคุณอยากจะลง dungeon คุณไป คุณอยากจะลง Helltide คุณไป คุณอยากจะเก็บเหมือนกับ Whisper Tree คุณไป มันมันเป็นอะไรที่มันให้ freedom มันให้อิสรภาพในการเก็บเลเวลอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะ Helltide นะครับ อย่างนี้ได้บอกไปนะครับว่า Helltide ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่นัดคาดการณ์และก็หลายๆคนนะครับคาดการณ์นะครับว่าเป็นที่ที่เก็บเลเวลได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น gameplay ความสนุก ถึงแม้ว่าเราจะแบบไป map ต่างๆ มันจะเป็น cycle ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะ รู้สึกว่าเออมันสนุก แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ไปเราได้เจอคนอื่น มันเป็นคอนเทนต์ที่เราได้เจอคนอื่น มันไม่รู้สึกว่าเราเก็บเลเวลคนเดียวนะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งมันจะมีเหมือนกับ surprise event ที่เป็น Hellborn ออกมาระเบิดออกมานะครับ ซึ่งมันตกใจมากๆ คือเราเก็บเก็บเลเวลอยู่แล้วอยู่ดีมันก็จะมีเสียงมาก่อน แล้วก็ค่อยมีเหมือนกับไอตัว wormhole ขึ้นมาปุ้มระเบิดใส่แล้วก็ monster ก็เยอะนะครับ แต่เรียกได้ว่า World นัดอยู่แค่ World tier สองถูกต้องไหม monster มันไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้น มันมันมันไม่ได้อะไรยากขนาดนั้น ถ้าขึ้นไป World tier สาม World tier สี่น่าจะตึงมือเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบ threat ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าพอเพื่อนๆขึ้นไปถึงเหมือนกับจุดจุดหนึ่งแล้วก็คือเหมือนกับ tier สามแล้วนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับลดทีเดียวเหลือ tier ศูนย์เหลือ tier หนึ่งนะครับ มันจะค่อยๆ ลดจาก สาม เหลือ สอง เหลือ หนึ่ง เหลือ ศูนย์นะครับ ก็คือ monster จะเกิดตามลดหลั่นนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับ แล้วก็ Accursed Ritual นะครับที่ทำให้เหมือนกับตัวเราเป็นมันเหมือนกับอีเวนต์อะที่เราเอาของไปใส่แล้วก็ช่วย summon ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกนะครับที่เหมือนได้เล่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าใครจะเป็นคนเปิดก็สนุกได้กำไรได้ฟาร์มเลเวลเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ tempering แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็การลดการเก็บของของ Codex ไม่ต้องไปคิดว่า เฮ้ย เราต้องเก็บ Codex นี้ไหมนะครับ เพื่อนๆ แค่ไปที่ Blacksmith แล้วก็เหมือนกับทำลายของทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเลย แล้วก็ไอเทม unique นะครับ drop เร็วมากๆนะครับ แค่นะเล่นไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง unique ก็ drop แล้วนะครับเลเวลยังไม่ถึง สามสิบ เลยยังใส่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับและสำหรับหลายๆคนที่เรียกได้ว่า ยอมแพ้ไปกับ Diablo สี่ แล้วนะครับ เลิกไปไม่ว่าจะเป็นอ่าเล่นซีซั่นศูนย์ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองซีซั่นสามนะครับ นัดอยากจะลองให้เพื่อนๆนะครับให้โอกาส Diablo สี่ อีกครั้งนะครับ เพราะนัดเชื่อว่า Developer นะครับในซีซั่นนี้นะครับทำงานอย่างหนักจริงๆนะครับ แล้วก็เป็น ซีซั่นที่ถ้าเราดู Campfire Chat หรือว่าเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Interview นะครับ Developer นะครับโฟกัสไปที่ feedback ของผู้เล่นอย่างมากนะครับ นัดเล่น Sorcerer รู้สึกว่าโอเคเลยสนุกมากๆ ความสนุกความเพลิน เวลามันผ่านไปเร็วแบบเร็วแบบทำให้เราไม่รู้ตัว แล้วมันทำให้ความรู้สึกเหมือนกับเรากลับไปเล่นเหมือน Diablo สี่ ที่เพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วอีกครั้งอาจจะไม่ได้ hype เท่า แต่มันเพลินจนแบบ เออ นี่แหละ เราได้เข้าไปเหมือนกับ ฆ่า monster เก็บของ แล้วก็ค่อยมาคิดอัปเกรดทีหลัง ไม่ต้องเสียเวลาไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ เอ๊ะ อันนี้จะเก็บ item ดีไหม อันนู้นจะเก็บดีไหม อุ๊ย เราต้องไปตรงนู้นไหม ตรงไหนคุ้มกว่า ไม่ต้องคิดอย่างนั้นเลยนะครับ เหมาะมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย casual หรือ hardcore นะครับ นัดแนะนำเลยให้โอกาส Diablo สี่ อีกครั้งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวสั้นๆ ในช่วง สาม ชั่วโมงแรกนะครับ ผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้นะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม